ดีแค่ไหนถ้าคุณสามารถรู้ทั้งตัวเลขรู้ทั้งดอก ในการเล่นไพ่ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมเวลามีโปรโมชั่นเราจะบอกคุณเป็นคนแรกนะครับ อื่นขอแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นคอนแทคเลนส์นะครับสินค้าตัวนี้เป็นสินค้านำเข้านะครับระวังของลอกเลียนแบบนะครับเพียงแค่คุณเอาคอนแทคเลนส์เนี่ยใส่ที่ดวงตาคุณนะครับผม นะซึ่งคุณผู้หญิงเขาจะรู้ดีอยู่แล้ววิธีการใส่อย่างผู้ชายถ้าไม่รู้วิธีก็สามารถไปร้านแว่นใกล้บ้านท็อปเจริญหรืออะไรอย่างนี้ให้เขาสอนใส่ได้นะครับผมแล้วก็อุดหนุนน้ำยา ล้างของเขานั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็จะเป็นแว่นถ้าเกิดคุณไม่กล้าใส่ก็ไม่เป็นไรก็มีแว่นเหมือนกันเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมโอเคส่วนไพ่นะครับที่เราให้มานะครับจะเป็นไพ่ตองหนึ่งเหมือนเซเว่นเลย ดูนะครับสแตมอยู่ครบนะครับผม นี่สแตมอยู่ครบนะครับนี่ผมแค่หนีบไว้เฉยๆแค่คุณแกะมารัดมันก็เหมือนไพ่เซเว่นแล้วอะ คือไพ่เซเว่นเลยตีตาเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย อันนี้ผมสับให้ละเอียดนะครับ อาจจะไม่ได้สับเร็วมากนะครับผม ติดขาตั้งกล้องด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็จะเอาคร่าวๆให้คุณผู้ชมดูนะครับผม ขอบทองเซเว่นของเรานะครับโอเค ทีนี้นะครับผมจะขอวางไพ่ไว้ตรงนี้นะครับ ผมถามนิดนึงนะครับผมเนี่ยให้คุณดูอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมว่ามันเป็นอะไร มันไม่ใช่ไพ่แกะดอกนะครับนี่ส่องไฟเอียงไฟยังไงก็ไม่มีทางรู้นะครับ เห็นไหม ดูไม่รู้เรื่องนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใส่แว่นนะครับดู ถ้าเกิดคุณใส่แว่นนะครับผมขอแนบกับกล้องนะครับเพื่อคุณจะได้เห็นว่า ถ้าเวลาสวมแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับนี่ดูได้เลย ทีนี้นะครับนี่เห็นเลย ชัดเจนเลยครับผมใบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับแหม่มแน่นอนและผมตอบเลยว่าเป็นแหม่มหัวใจนะครับ นี่ชัดเจนเลยครับอุ้ยล่วงมาแล้วไม่เป็นไร ดูใบต่อไปครับ ใบต่อไปนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ9ข้าวหลามตัดครับผม เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่9ไม่ใช่9ผมดูผิด6ครับผม6ข้าวหลามตัดแน่นอน นี่ ดูใบนี้มั้งครับ ใบนี้นะครับผมนี่ใบนี้ก็เหมือนกันใบนี้จะเป็น5ข้าวหลามตัดนะครับ ใบนี้อะไรวะนี่อันนี้9นี่9มันจะเป็นหางอย่างนี้นี่9มันจะเป็นหางอย่างนี้ครับ โอเคนี่อันนี้ก็9ข้าวหลามตัดนะครับ ดูใบต่อไปครับเราดูเรื่อยๆครับ อันนี้ก็8เหมือนกัน8ข้าวหลามตัดครับ ชัดเจนนะครับ นี่อันนี้แหม่มนี่เห็นไหมคิวเลย คิวมาแต่ไกลแบบนี้นะครับผมอย่างเงี้ย แหม่มดอกจิกนะครับดูได้เลยครับ เป็นไง ชัดเจนนะครับผมให้ผมสุ่มใบไหนมาก็ได้ใบล่างใบกลางๆมาก็ได้ใบกลางนะครับ อย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็จะเป็น4นะครับ4ดอกจิก ชัดเจนนะครับผมนี่เห็นเลขหมดเลยดิ วางอย่างนี้ยังรู้เลยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผมตอบได้เลยนะครับใบเนี้ย คือ6นะครับผม6โพธิ์ดำ เดี๋ยวผมจะสุ่มมาอีกนะครับ สุ่มมาแล้วกันนี่ อันนี้ก็จะเป็นคิงนะครับผมคิงข้าวหลามตัด รู้ขนาดนี้เนี่ยเอาสุ่มมาเลยสุ่มมา เนี่ยคุณจะเห็นหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็10หัวใจ เป็นไงแจ๋วไหมครับผม ซึ่งอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับผม สินค้าลอกเลียนแบบมีนะครับผมถ้าสนใจของแท้นะครับให้ทักมาหาที่เราเลย เพจเรานะครับไม่เคยทักไปหาลูกค้าก่อนนะครับระวังมิจฉาชีพนะครับ ID Line ของเราคือ @ มี A กลมๆด้วยนะครับ @hilo11 นะครับหรืออ่านว่า @hilo11 นะหรือไม่ก็โทรมาที่ 0970845811 ครับสวัสดีครับ